โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ โอแมนทาม วันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรม ใหม่ล่าสุดที่ทาง EA เขาได้อัปเดตเข้ามานะครับ โดยกิจกรรมใหม่นั่นก็คือ กิจกรรม TOTS นะครับ หรือ Team of the Season นะครับ
Wow.
จริงๆมันเข้ามาตั้งแต่ตีสองแล้วแหละ แต่ว่าผมมาอัดตอนตีสี่ไง เพราะว่าผมนั่งทำความเข้าใจกับมันอยู่นะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอก ก็ ไม่ค่อยเข้าใจแหละ ก็คือไม่ค่อยเข้าใจแหละ แต่ก็เข้าใจแล้ว
บ้าเปล่า
ตอนนี้เข้าใจหมดแล้ว ว่าต้องทำอะไรยังไงนะครับ มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าไปดูในกิจกรรมหลักกันก่อนเลย อันดับแรกเข้ามาที่ชุมชนนะครับ เข้ามาที่ชุมชนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือให้เล่นกิจกรรมเนี่ย เล่นให้หมดเลย นี่ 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 อันนี้ก็คือรับนะครับ ไม่ต้องเล่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือรับได้วันละ2ครั้งนะครับ ก็คือตอน ก็ช่วงประมาณตอนตีสองแหละ แล้วก็น่าจะประมาณ1ทุ่ม 9ชั่วโมงอ่ะ ก็ประมาณ1ทุ่มแหละ ก็จะรับได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเราจะได้แต้มไอ้ตรงเนี้ย ไอ้แต้มชุมชนเนี่ย ประมาณ55แต้มนะครับ ต่อวัน ก็กิจกรรมนี้ก็มาประมาณ49วันนะครับ ก็เอาคูณไป ถ้าเอาคูณไป49วันก็จะได้แต้มอยู่ที่ 2,695 แต้มนะครับ และแต้มพวกนี้ก็สามารถเอามาใช้ที่ตรงนี้นะครับ นี่ ใช้ตรงนี้นะครับ ก็คือ เล่นๆไปก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าพลาด มันจะไม่ได้นะครับ ก็คือมันได้อยู่แล้วแหละ มันได้ทุกอันอะ 2ตู้เนี่ย ผมจะเรียกเป็นตู้นะ ก็มี ตู้โมราต้าอ่ะ 1ตู้ แล้วก็ดานิโร่ 1ตู้นะครับ ก็คือตู้หนึ่งมันจะใช้60แต้มใช่ไหม ตรงเนี้ย60แต้ม แล้วรวม14ครั้งอ่ะ ที่ว่าให้หมุนอ่ะ มันจะใช้แต้มทั้งหมด840แต้ม ถ้ารวม2ตู้มันก็จะใช้ประมาณ 1,680 แต้มนะครับ ก็เท่ากับว่า ไอ้ที่ผมรวมเนี่ย ไอ้เล่นรายวันตรงเนี้ย 49 วันอ่ะ 260 เอ้ย ไม่ใช่ 2,695 แต้ม โอ้ย หลงแล้ว ก็คือ ก็คือพลาดได้หลายวันแหละก็ตีไปพลาดได้หลายวันแหละ ก็ อย่าลืมเข้ามาเล่นกัน นะครับ ตรงนี้ก็จบไปเนาะเฮ้ยยังไม่จบดินี่ EA เขาแจกด้วย แจกแต้ม FIFA Point ด้วยนะครับเนี่ยถึงบอกไงว่าอย่าพลาด เนี่ยแจก200แต้มเลยนะของฟรี EA เขาใจดีแจกมานะครับ <laughs> มาดูที่ EPL กันบ้างดีกว่า EPL ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับก็คือให้เล่นอย่างเดียวเลยเนี่ยเล่นพวกนี้เนี่ย นี่ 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 นี่เล่นเพื่อรับรางวัลนะครับ นี่ รางวัลที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นทิปเปียนะ OVR ตั้ง110นะ รองลงมาก็มิโตมะนะครับ ส่วนแต้มนี้ก็ถ้าถามว่าได้จากตรงไหนมั่งนะก็จะได้จากไอ้ตรง ภารกิจรายวันนะครับมันจะมีอยู่อันหนึ่งอ่ะนี่ จะได้20แต้มนะครับ แล้วก็จะอยู่ในหน้ากิจกรรม EPL นี่แหละ นี่ เนี่ยก็คือเนี่ยเห็นไหม เล่นก็คือเข้าไปเล่นก็จะได้แต้มนะครับก็คือตรงนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือยังไงก็ได้มิโตมะกับทิปเปียฟรีๆอยู่แล้วนะครับ มา ไหนๆก็ไหนๆเข้ามาหน้านี้แล้วก็สุ่มตัวสักทีดีกว่านะ ขอ OVR สูงๆนะ กดไปเลยเดี๋ยวค่อยไปลุ้นอีกอันนึง ป้าบมาให้เฮ้ย106ได้อยู่นะทำไปเล่นไปเดี๋ยวเอาไปใช้ใน Challenge Mode นะครับ ใน Challenge Mode รู้สึกว่าจะใช้3ตัวนะ อ่ะกดไป ลุ้น104บวกนะครับ เปิดแพ็คเปิดแพ็ค เปิดแพ็ควันแรกเลยเปิดแบบฟรีๆฮะ ไม่เสียตังค์ ไปเลย ปึ๊บ105อะไรอ่ะ ลีฟี่ ลีฟี่หรือทิฟฟี่ <laughs> ชื่ออ่านยากนะครับอ่ะหมดแล้วสมได้แค่2อันเอง โอเค ก็เราก็จะมี Star Pass เข้ามานะครับนี่ Star Pass พาไปดู Star Pass กันนิดนึง นี่ก็คือ Star Pass ก็จะประมาณนี้ครับก็ อันแรกก็ลุ้น106นะครับสำหรับสายเติมนะก็ลุ้น106แล้วก็ได้รับซาร่านะครับ ได้ตั๋วโอนเวลได้ FIFA Point ก็สำหรับสายเติมนะ สายฟรีก็นี่ครับประมาณนี้ก็คือตั๋วโอนเวลเพชรแล้วก็บูโน่นะครับกิมาไล ก็ถือว่าดีอยู่ แต่ผมว่าถ้าเติมก็ดีนะครับเนี่ยเพราะว่าไอ้แต้มตรงเนี้ยมันมีประโยชน์ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีประโยชน์ตรงไหนนะ ไป เอ้ยไม่ใช่ดิเลย รถเร็วเกินเลยเลยนะครับ มา เนี่ยแหละตรงเนี้ยจุดสำคัญเลย สำหรับคนที่อยากได้ไอคอน112นะครับ คือมันได้ทุกคนนะครับสายฟรีก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาตัว900เนี่ย เดี๋ยวผมคำนวณแต้มก่อนดีกว่า ก็คือมันเล่นวันหนึ่งมันได้20แต้มนะ20แต้มเนี่ย ถ้ารวม49วันมันก็จะได้ประมาณ980แต้มนะครับ980แต้มถ้าจะเอาตัว900ก็เท่ากับว่าพลาดได้แค่4วันเองนะครับ ถ้าจะเอาตัว900พลาดได้แค่4วันเอง ถ้าเลยไปมากกว่านั้นก็จะไม่ได้นะครับ <laughs> ก็จะมาได้ตัวพวกนี้แทนนะครับ แต่มันก็คุ้มนะเนี่ยตัว300ก็มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะ ก็ดีอ่ะ มันก็โอเคอ่ะ แต่ถ้าจะเอาตัว900ก็อย่างที่ผมบอกครับพลาดได้แค่4วันครับ ตัว900เคนนี่ได้กิจเดซิลี่ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ซัมบอตต้านะ ตัว900ส่วนบัดดินนี่นี่ก็คือจะให้ใช้แต้มไอ้สีฟ้าๆเนี่ยสุ่มเอานะครับ ก็คือลุ้นเอา ไม่ใช่ว่าการันตีจะได้นะ ผมว่าได้ยากอยู่แหละนะ ส่วนอันสุดท้าย ก็จะเป็นแค่ มันไม่มีอะไรนะอันสุดท้ายมันเหมือนจะเป็นแบบให้ดูรูปนักเตะเฉยๆนักเตะที่เข้ามา อันนี้มันก็เร็วๆนี้ใช่ไหม โอเคเข้ามาที่ชุมชน นี่ครับ เนี่ยมีแต่นักเตะการ์ดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็มีให้ดูนักเตะเฉยๆครับ ก็ไม่มีอะไร แต่อยากได้นะหลวงเดเนี่ย โคตรอยากได้เลย <laughs> หลวงเดหลวงเด เดี๋ยวพาไปดูไอ้แต้มนั่นสัก หน่อยแล้วกันผมพูดแล้วนะว่าจะพาไปดูไอ้แต้มดาวอ่ะ มันสามารถมีประโยชน์มากเลยนะมีประโยชน์มากเลยแหละ มันไม่ใช่สามารถ <laughs> พาไปดูนะครับ ก็คือเข้าไปที่แลกเปลี่ยนนะครับ นี่ มันสามารถแลก เนี่ยไอ้โทเค็นเนี่ยที่มันใช้ในกิจกรรมไอคอน TOTS ได้นะครับ เนี่ยถ้ามีเยอะๆยิ่งดีเลย สำหรับสายเติมแหละสายฟรีก็อย่าไปสนใจมัน <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีให้แลกตัวนะครับเนี่ย เหมือนกันเลยโดยการแลกตัวเนี่ยมันจะใช้ นักเตะไอคอนกับนักเตะ TOTS เท่านั้นนะครับ ถ้านอกนั้นก็ใช้ไม่ได้นะครับอย่างการเดินทางฮีโร่เนี่ย ผม เฮ้ยมัน นับเป็นไอคอนไหมอะ ไม่น่านับมั้ง ก็ไม่น่าจะใช้ได้นะครับ นักเตะ UCL ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือใช้ได้แค่ไอคอนเท่านั้น นะ อ่ะ เป็นไงบ้างทุกคน งงไหม ผมก็พูดพยายามให้เข้าใจที่สุดแล้วแหละ นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับ <laughs> ไม่ได้อัดคลิปหลายวันก็จะเบลอๆหน่อยนะครับ เป็นอาทิตย์แล้วแหละ ติดงานด้วยหาหมอด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเลย นะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมโอแมนทามขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ